คอยาวมา เออ อุ้ยนาทีเล็กเลยเมื่อกี้ อุ้ย เออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับน้องแปงกันอีกเช่นเคยนะวันนี้มาอยู่กันในเกม Jurassic Kingdom นั่นเองนะหรือว่าไดโนเสาร์นั่นเองโอเค พกทุนมาห้าสิบบาทเปิด bet สองไปก่อนเลยใจใจแม่งไปเลยวัดว่าเอ้ย scatter มาเลยเหรอโอ้โหทีแรกยัดแค่ มาถึงก็พาไปชมก่อนเลยไดโนเสาร์ ย้อนยุคย้อนใจเออฟรีไปหนึ่ง ไปคูณสองแล้วจังหวะนี้ อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกลือปะเนี่ยมาถึงก็เข้าอ่ะ คูณห้าแล้วยังไม่มีตัวอะไรลงมาเลย เออเอมาสิบแมม โอ้โหเป็นมันเค คูณหก โอ้โหไม่มีตัวจ่ายเลยเว้ย เฮ้ย เออเป็นแจ็คโอ้โหเป็นแจ็ค โอ้โห ดอกแรกไปสิบสองบาท เปิดเทอร์โบแม่งไปเลย โอ้โห เฮ้ย เอ้า เอ้า เข้าอีกแล้ว ไม้เมื่อกี้ก็ไม่จ่าย เออ โดโด โอเค โอ้โห โอ้โห เผ่าพันธุ์โดโด โอ้โหไม่มีต่อแล้วเหรอ โอเค ไม่ไม่ต่อเลย วัยรุ่น มาฟรี ฟรีมาตัวหนึ่งคูณเจ็ด โอ้โหดูมันเปลี่ยนตัว น่าเกลียด โอ้โห โอ้โห วัยรุ่น มาทำอย่างนี้กับเราได้ยังไง ไป เบ็ดห้าแม่งเลย เออ วัดไปเลย จบจบโอเคมาตัวนี้เออเรียบร้อยคูณห้านั่นแหละคอยาวโดโดโอ้โหเรียบร้อยอืมวัยรุ่น ซูเปอร์มันกลับไปดิ เออแค่นั้นแหละ ไป bet สิบโอ้ยยี่สิบแม่งเลย เออเผื่อเข้าฟรี โหถ้าเป็นเป็นเค เติบโอ้โห เออเป็นไรสิบสวย พอยาวมา เออ อุ้ยได้ทีเล็กเลยเมื่อกี้ อุ้ย เออ โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่อง เออก้อนโตไปห้าร้อยสิบ จัดว่าสูตรปลายเบ็ดสี่สิบแม่งเลย เออเบ็ดสี่สิบ ขอดูหน่อย โดโด โอ้โห ไม่มี เออแจ็คมา โอ้โหคูณสี่เกือบคูณห้าแล้วแต่ไม่ได้ใช้ ก็ย้ำไว้เลยนะคลิปนี้ถ้าเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้ทำตามสิบ <gasps> โอเค scatter มา เหลือเก้าร้อยแล้ว แจกหน่อย เอ้ยหยุดแม่งเลยหยุดแม่งเลยโอเคมีต่อไหม โอเค โอ้โหมาฟรีมา คูณห้าจังหวะนี้ โอ้โห หยุดเองเลยโอ้โหคูณเจ็ด เงียบแปลกๆป่ะวะเองว่า เออโหย เออ โอ้โหดูมันเปลี่ยนตัว เอาสามคำมาทำไม โอ้โหหมุนสุดท้าย โอ้โหไม่ติด ไม่ติดอะไรเลย มา เป็นไงเป็ดร้อยทีเดียวรู้เรื่อง เข้าฟรีอีก ฟรีแล้วฟรีอีก เฮ้ย ไม่จ่ายเลยเหรอในเนี้ย ให้มันก็ได้มั้งโดโดเออ เออ อุ้ย โอ้โหพันเก้าเช็ดแค่ มันต้องให้แล้วไหม อืมคอมโบไป ดอกละพัน โอ้ยอีกสองหมุน เปลี่ยนเป็นเอ โอ้โห มา อุ้ย โอ้ที่สุดท้ายทุกคน เอ้ยได้ว่ะคูณเก้า ที่สุดท้ายปึ๊บ ไม่มีตัวอะไรลง โอเคสี่พันสี่โอเคก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบาย